คนที่สามย่าก้อยทาริกา คุณย่าของน้องโอบ น้องอารี คู่แฝดสุดน่ารัก ลูกแม่จ๊ะจิตตาภา หลังจากมีหลานแฝดเข้ามาเติมเต็ม คุณย่าก็ดูสดใสขึ้นทุกวัน
แล้วบางทีเขาไปเขาก็นอนแล้ว แต่ว่าเราก็แค่นี้เราก็โอยพอหลานยิ้มนะโลกมันสดใสอ่ะ
โดยก่อนนอนทุกคืนนะครับ คุณย่าก็จะต้อง เอฟ ของน่ารักน่ารักมาให้หลานทั้งสอง จนของเต็มบ้านไปหมดแล้วครับ เป็นคุณย่าสายเปย์ตัวจริงเสียงจริง คนที่สอง ย่าป๋องพิมพ์แข ย่าของน้องเวทมนต์ ลูกสาวแม่ใบเตย สุดแสนจะตื้นตันนะครับ น้ำตาซึมตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นหน้าหลานสาว หัวใจทั้งดวงของคุณย่าก็ยกให้กับหลานแบบไม่มีเงื่อนไข ยอมรับว่าหลงหลานที่สุด แถมยังชมไม่ขาดปากว่ายิ่งโตหลานย่ายิ่งน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยแหละครับ
นางน่ารักมากฉลาดจะแปดเดือนแล้วเลี้ยงง่ายยิ้มเก่งแม่ก็จะไปวันที่แม่ว่างสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะไม่ให้ ไม่ให้น้อยกว่าสองวัน